ตอนเห็นคอมเมนต์เนี้ยผมดีใจมาก เพราะว่าผมเพิ่งจัดฟันเสร็จหมาดๆเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ผมเริ่มจัดฟันเมื่อประมาณต้นปีนี้เอง ใช้เวลาประมาณ 7 เดือนเสร็จแล้ว เร็วมาก จริงๆ คลิปที่ผ่านมาผมก็จัดฟันแล้วนะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะไม่เห็น เพราะว่าผมจัดฟันแบบใส ผมทำกับ Zenyum คืออุปกรณ์มันจะมาแบบเป็นใสๆ สามารถถอดใส่ได้เอง คือเราต้องใส่ทั้งวันทุกวัน แต่ว่าเวลากินข้าวอะสามารถถอดได้ แล้วคือมันสะดวกมาก อย่างเคสของผมเนี่ย เวลาผมไปถ่ายงาน ผมไปถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเขาเห็นแล้วเขาอยากให้ถอด เราก็สามารถถอดได้ แล้วอย่างเวลาไปลงเสียงโฆษณาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้กระทบกับการออกเสียงของผมเลยสักนิดเดียว หลักๆ คือไม่กระทบกับงานเลย Zenyum เนี่ยเขาก็จะทำอุปกรณ์มาทั้งหมด 18-20 ชุด ให้เราเปลี่ยนใส่เองจนจบคอร์ส คือแปลว่ามันแทบจะไม่ต้องเจอหมอเลย อย่างของผมเนี่ยผมเจอแค่ 3 ครั้ง ครั้งแรกคือตอนไปประเมินฟัน แล้วก็ไปสแกนฟันแบบ 3 มิติ เพื่อที่เขาจะได้ส่งไปที่สิงคโปร์ไปทำอุปกรณ์มาให้เรา และระหว่างเรารออุปกรณ์เนี่ยเขาจะส่งแผนการรักษามาเป็นแบบออนไลน์ เป็นแอนิเมชันมาให้เราดูว่าแต่ละ week เนี่ยฟันเราจะขยับแบบไหน โคตรล้ำ ครั้งที่ 2 ที่ไปเจอหมอเนี่ยก็จะประมาณครึ่งทางแล้ว อย่างของผมเนี่ยของผมต้องไปกรอฟันให้ฟันมันมีช่องว่างเพื่อที่จะให้ฟันขยับได้ ส่วนครั้งที่ 3 ที่ไปเจอก็คือตอนเสร็จแล้วก็ไปให้หมอเช็คอีกทีว่าโอเค ฟันเรียงเรียบร้อยนะ อย่างตอนของผมเนี่ยหมอดูฟันแล้วหมอก็บอกว่าโอ้คนไข้ฟันเรียงสวยมากเลยครับท่าทางจะมีวินัยในการใส่นะครับเนี่ยไอ้เราก็ภูมิใจแล้วก็ตอบไปว่าโอ้หมอมันไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 7 เดือนเสร็จแล้ว ฟันเรียงสวยเหมือนผ้าพับไว้ เคยจัดฟันเร็วขนาดนี้ป่ะ เอาจริง อ๋อ แล้วลืมบอกว่าตอนเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะส่งรีเทนเนอร์มาให้เราใส่ต่อนะ จริงๆ ตอนนี้ก็ใส่อยู่นะ มองเห็นไหมผมก็เลยอยากจะบอกว่า